ครับ สวัสดีครับ ผมนายทองยุทธ ถาริวงศ์ เป็นอปพร เทศบาลตำบลนากลาง ที่มาอยู่จุดตรวจวัดบุรพาราม 17 วันที่ผ่านมานี่ก็เหตุการณ์ บ่มีหยังเกิดขึ้นร้ายแรงครับผม
ผู้เดินทางอยู่ฝากความเขาว่าจังได
รับผู้เดินทางนะครับให้มีน้ำใจ เดินทางด้วยความปลอดภัยระมัดระวัง เมาอย่าขับนะครับ ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ สงกรานต์ที่ปิดไปนี่ก็ให้ทุกคนที่มีความปลอดภัยทุกคนและให้อยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับ นากลางร่วมใจเดินทางปลอดภัยนะครับ